ครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกทุกท่านเชฟยันมาแล้ว ก็กลับมาพบมาเจอมาเจอกับพ่อแม่พี่น้องผมโอนกรุ๊ปกรุ๊ปกันเนี่ยเหมือนเดิมนะครับเด้อวันนี้นะครับผมมีข่าวดีจะมาบอกพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการเรียนการศึกษานะครับ วันนี้ผมอยู่กับดรเกษมสวัสดีครับท่าน
สวัสดีครับผม
วันนี้ได้มีโอกาสมาเจอดรตัวเป็นๆนะครับ ได้ยินข่าวในโลกโซเชียลโอ้ดังมากนะครับ เป็นแฟนคลับลุงพลด้วยครับท่านผู้ชม เป็นที่ไหน ลุงพลสู้ได้ไหมครับ
ได้ครับได้ด้วยใจบริสุทธิ์สู้สู้สู้ด้วยความจริงความถูกต้องนะครับมันอาจจะ
อืม ครับผม
ช้านิดนึงเนาะ
อืมแต่ก็ชัวร์ใช่ไหมครับ
มันอาจจะช้านิดนึง เรานั่งรออยู่ใน
ได้ไหม
ได้พี่
ในห้องรับรองเนาะ รอดู เอ็ม วี ใหม่ของเชฟยันนะครับ
มันไกลไปเหรอเอาใกล้ๆได้
เอาขึ้นอีกตรงไหน
อันนี้อยู่ห้องรับรองจ้ะ
เอา แบบว่า
โอ้มากันหลายคน
มันบอกว่า
ห้องรับรองรอถ่ายเอมีนะคะ
แล้วก็ดูหน้าด้วยนะคะว่ามัน แสงมันได้ไหม
นี่นี่หน้า
โอ้
ที่นี่คือเขาวง Mountain View นะฮะ
โอ้เขาวง
เป็น เป็นรีสอร์ทแล้วก็ อ่าเป็นร้านกาแฟนะครับ ส่วนนี้ ตกแต่งสวยนะครับ
แต่สวยครับ
ได้อยู่นะได้อยู่ เงามัน
อันนี้นั่งอยู่ข้างนอกผู้อำนวยการสร้างหนังนะคะ
เออเงามันไม่ค่อยได้
เชฟยันนะครับกำลัง
เชฟยันมาแล้วค่ะ
อ่ากำลังเจรจากำลังคุยกันว่าจะสร้างหนังอยู่นะครับ
ผู้อำนวยการสร้าง กำลัง กำลังคุยกัน ว่าจะทำแบบไหน
เราจะมาทำไอ้นี่ซีรีส์แข่งกับกกอก
ทำเอ็มวี ใช่
จะทำซีรีส์
ครับเชฟยันจะทำซีรีส์
ใช่
เอาเหรอ
กำลังปรึกษากับทีมงาน
ได้ปรึกษาในทุนอยู่
กำลังนั่งปรึกษาทีมงานอยู่ข้างหน้า
โครงสร้าง
โอ้เอาละครับมีเซอร์ไพรส์นะครับทุกคน
ว่าจะเอาแบบไหนกัน
นะ
ตอนนี้เชฟ
ค่ะ
เราที่นั่งรอก็
ยันมีโปรเจกต์ใหญ่กับนายทุนนะจะทำซีรีส์นะครับ
ถ่าย
คุยกับนายทุน
เชฟยันกำลังนั่งคุยกับ
นะฮะจะทำจะทำหนังสั้น
ค่ะ
นะฮะ
ให้คุณมานาเป็นพระเอก
เอาเหรอ
แม่น้อยเป็นนางเอกก็ได้
เอาละครับผมแจ้งเลยตอนนี้นะครับทุกคน นะ มีโปรเจกต์ใหญ่
เดี๋ยวเรากระจกนะคะ
เจ้านายเรานั่งคุยกันอยู่ข้างนอก
มาถึงกระจก
มีโปรเจกต์ใหญ่เลย
แล้วก็เรามีสถานที่ว่าเป็นที่พักแล้วก็มีร้านกาแฟร้านอาหาร
ค่ะ โอ้
ว่าง
ยเดี๋ยว
ครับ
รอบๆเดี๋ยวก็ดูวิวกันนะคะว่าสวยขนาดไหนนะคะโอ้ยแต่ตอนนี้ก็มีกระแสอยู่นะคะ
กระแสอะไรอีกแล้ว
โอ้โหก็อยากจะรู้ไง
กระแสตลอดเลยน้องเมโก
ใช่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  มันน่าจะแบบว่าจะถามอยู่นะคะว่า
ครับ
ไอ้บัตรอัปมงคลเนี่ยมันชอบพูดถึงช่องนั้นช่องนี้
เหรอ
เออเคยโดนบ้างไหมคะ
สำหรับพี่ก๊อกเหรอ
ค่ะ
โดยส่วนตัวของพี่ก๊อกก็ไม่ น้องก็ไม่ได้รู้จักเขาเป็นการส่วนตัวแต่ว่ามีครั้งหนึ่ง
อืม
มี เอฟ ซี แคปมาให้ดูว่า
ค่ะ
ไอ้ช่องนี้นะเขาพูดถึง
อื
พี่ก๊อกด้วยอย่างเงี้ยครับทั้งที่แบบว่าพี่เองก็ไม่เคยเข้าไปดูช่องเขาหรอกนะครับตั้งแต่เขา
ม เออ
เขาแยกตัวออกจากพวกเราจาก ลุงพลป้าแตนไปเนี่ย
ออก
ใช่ก็ไม่เคยดูช่องเขาเลยแล้วก็ไม่ใส่ใจด้วย
อืม เอ
ค
เนาะ
คราวนี้ก็เลยไปเปิดดู
ว่าอะไร
ไป เขาพูดว่า ไอ้ก็ก็แก๊กแก๊กว่าอย่างนี้
ยังไง
อืม
ครับ
ก็มาก็แสดงด้วยเนาะ
ก็ก็คงประมาณว่าคือพี่ก็
พวกเราเนี่ยแล้วก็
นำคลิปบางส่วนของคนอื่นที่ว่ามาลง
อืม
ในลักษณะว่าคลิปนั้นคือโดนใจเรา
อ่ะนะ
เป็นหนัง
ในกลุ่มที่สายวิเคราะห์เราอะนะ
อ๋
เรา
ยังไง
อ
ก็ตัดมาบางส่วนที่เราโดนใจครับมา
เมื่อไหร่ยังไงรอติดตาม
อืม
ลง
จากพวก
อืม
เขาก็
เราในการ
อืม
เลยตำหนิเราว่า
ถ่ายเนาะ มาแล้วแล้วก็ช่องมาสตอรี่ครับ
เราเอาเรื่องเนี้ยมาแชร์
อ๋อไอ้ที่เขาว่าไอ้แต่แต่นะ <laughs> โอ้ยมันออกมาปกป้องกันเองเออใช่ไหม
<laughs> ประมาณนั้นครับ อืมครับ อืม
ไม่ได้เลยเนี่ยเห็นไหมล่ะคะมัน
ได้สองคลิปเลย
ครับ
เที่ยวกัดคนนั้นคนนี้อืมเป็นหมารอบกัดนะคะใช่ไหม
อืม ในส่วนตัวพี่เองก็ไม่ได้สนใจเขาอยู่แล้วก็คือไม่พูดถึงไม่เคยพูดถึงไม่เลย
อืม ใช่ไหม ไม่หรอกก็อิจฉาคนที่มียอดซับเยอะเออมีคนดูเยอะมันมันชอบอิจฉาไปทั่วแหละ
มีอะไร ก็ถ่ายข้างหน้า
อย่ามาอิจฉาก็ก๊อกเลยนะครับเมื่อก่อนนี้คือตอนที่ช่องเนี้ย
ใช่ไหม อืม
มีตัวตนขึ้นมาใหม่ๆในในในกลุ่มของ
บ้านกอกๆนะอ่า
ยูทูบเบอร์ใช่ หลายๆคนมองว่าเพราะเขาไม่เปิดหน้าไงเขาจะมองว่าเป็นพี่ก๊อกก๊อกแอบไปสร้างช่องใหม่
เอาเหรอ อ๋อ อ๋อเหรออืมอืม
ครับนั่นแหละเป็นเหตุที่ให้พี่ต้องเปิดตัวตนให้ เอฟ ซี เห็นว่าเราไม่ใช่นะ
อ๋อ อ๋อเหรอคะอื
ครับก็คือช่องนี้แหละครับ
ม
ใครอุ้มหมดเลย
มันก็เกิดขึ้นมาได้ก็เพราะว่าบ้านกกอกถูกไหมคะใครที่เนรคุณก็มันนั่นแหละเออใช่ไหม
ครับ
แล้วก็เที่ยวมาเกาะกระแสนะคะตอนนี้มันด่าเมโกะค่ะเออ
อืม อืมเขาด่าว่ายังไง
มันด่าให้เปลี่ยนชื่อเป็นชื่อเมแกะ
อ๋อแล้วใช่ไหมเอาละพ่อผมก็จะเอ้ย
<laughs> แกะเลยนะคะเนี่ยเออ
พี่ก็ก็ก็จะแกะตามเชฟยันละ
ใช่ไหมเออดูซิมาด่าเชฟกันอีกนะคะดูดูดูมันมาเกาะเราสองคนแต่ตอนนี้เราจะไม่ให้มันเกาะแล้วนะคะเราจะไม่เอ่ยถึงมันอีกอันนี้ก็อาจจะเป็นคลิปที่แบบว่าจะไม่
ครับ อืม ครับ ครับ
ใช่ครับ
พูดถึงมันแล้วเพราะว่ามันมาเกาะเราก็รู้แล้วนะคะ
ครับ
ที่ออกมาพูดเนี่ยก็อยากจะให้มันรับรู้ว่าอย่าทำแบบนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
แม่น้อยแชร์แชร์ที่ว่าเมื่อคืนให้
เออให้มันไปเกาะตูดอีไอ้บักแต่แต้นะคะ
แม่ให้หน่อย
ครับอย่างอย่างอย่างพี่ก๊อฟเองนี่ก็ไม่มีพิษมีภัยกับ
ว่า
ใครเนาะเอ
ใครหรอกครับ
อ
อืม
ไปนั่งเลย
กลุ่มเรานะจะไม่ยุ่งอะไรพวกนี้นะคะเราก็จะไปอยู่กับ ฝั่งทางบ้านกกอกที่เขามีประเด็นกันแค่นั้นเอง
ครับ
เอ่อยูทูบด้วยกันอ่ะเราไม่อยากจะไปสนใจนะคะ
เปิดเอาเองเด้อ เมียน้อย
ครับ
แต่คนที่เอาประเด็นไปเล่นเนี่ยในสิ่งในในเรื่องที่ไม่ดีเนี่ยเราก็ต้องออกมาพูดเพื่อปกป้องเอ่อสิทธิ์ของเราด้วยใช่ไหมคะแค่นั้นเองแล้วเดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อคะ
ครับ ครับ วันนี้เหรอครับอ่าวันนี้หลังจากที่เชฟยันคุยงานเสร็จแล้วเราก็จะไปรวมพลคนมาแล้วเออ
เนี่ยเออก็ยังตามไปดูนะคะว่ามีเรื่องอะไรที่สนุกกันอีก
เพราะว่า ครับเพราะว่าอย่างเราเองอ่ะอย่างน้องไมโกะเนี่ยเพิ่งมาเจอกันเนาะแต่ก็เราก็เห็นแล้วว่าน้องไมโกะตัวตนน้องไมโกะเป็นยังไงครับ
ใช่ค่ะ อืม นะ อ่าสนิทกันเร็วนะคะ
ครับเพราะว่าน้องไมโกะเป็นคนเปิดใจไงครับอืมครับ
อืมใช่ค่ะเราเป็นคนจริงใจนะคะอืมพูดตรงแต่ก็
ก็เลยสนิทกันเร็วครับครับ
ถ้าการที่เราพูดตรงพูดความจริงใครรับไม่ได้ก็ช่วยไม่ได้นะคะ
ครับ ครับผม
แล้วก็ช่วยกดติดตามช่องพี่ก๊อกก๊อกนิวด้วยนะคะ
ครับผม
แล้วก็คลิปหน้าเมโกะก็จะมีข่าวข่าวอะไรก็มาเล่าสู่กันฟังอีกนะคะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เมโกะแล้วก็พี่ก๊อกก๊อกนิวด้วยนะคะ
ครับแล้วก็อย่าลืมนะครับวันที่แปดนี้เรามีนัดกันที่ศาลมุกดาหารนะครับใครอยู่ข้างลุงพล
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม
นะครับมาให้กำลังใจลุงพลกันนะคร
ใช่ค่ะ
ั บ
คลิปนี้เมโกะก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ ถ้าเป็นแฟนพันธุ์แท้กดติดตามกันเลยค่ะ บ๊ายบา
สวัสดีคร
ย สวัสดีค่ะ
ับ
อ่ะ
Oh, yeah. Mm. Wait, we don't have to start the day yet. I just wanna stay, even if we run late. This morning, let's take our time. Everybody needs a break, right? Sometimes I wait for just an hour more. What's the rush? Who's calling? Who's calling? I won't ask for much. All I want is sleeping on a Sunday. The morning can put the day on hold. And if we want a sun ray, you know we can pull it from the window pane. We can save our energy for harder days. Stay a minute or just wait until Monday. Can we just stay in bed and watch the world go by? What a long night, the week was dragging by.